ตำนานเรื่องคุบิคาจิริ ผีกินหัวคน คุบิคาจิริ เป็นผีที่มีความชื่นชอบในการกินศีรษะของคนตายเป็นอย่างมาก ดวงตาและผิวหนังของพวกมันเป็นสีเดียวกับคนตาย มีผมยาวกระเซอะกระเซิง สวมเสื้อคลุมสีขาวและไม่มีขา การถือกำเนิดของคุบิคาจิริ มีอยู่สองทฤษฎีด้วยกันคือ ข้อแรก มันถือกำเนิดมาจากคนตายที่ถูกฝังโดยที่ไม่มีศีรษะ เมื่อกลายมาเป็นผี พวกมันจึงออกล่าศีรษะของศพที่ยังสดใหม่ในสุสาน และข้อที่สองกล่าวว่า คุบิคาจิริ คือวิญญาณของผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจน ที่อดตายในช่วงที่เกิดภัยพิบัติ นำความอดอยากมาทั่วแผ่นดิน หรืออาจจะเป็นสมาชิกของครอบครัวที่มองว่าผู้สูงอายุเป็นภาระ ถูกปล่อยปละละเลยจนกระทั่งเสียชีวิต แรงแค้นเหล่านี้เองที่ผลักดันให้พวกเขากลายมาเป็นผี ที่คอยตามล่าเหล่าคนที่ปล่อยให้พวกเขาตาย โดยการขุดหลุมศพคนพวกนั้นมา แล้วนำศีรษะขึ้นมากินเพื่อล้างแค้น คุบิคาจิริ จะปรากฏตัวในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ร่วง โดยจะซ่อนตัวอยู่รอบสุสาน หากมีศพสดใหม่ถูกนำมาฝัง พวกมันจะขุดขึ้นมาเพื่อกัดกิน โดยเฉพาะส่วนศีรษะ ซึ่งเป็นอาหารอันโอชะที่พวกมันโปรดปรานมากที่สุด การกัดกินอย่างตะกละของพวกมัน มักทำให้เกิดเลือดกระเซ็นไปทั่วบริเวณ ซึ่งสร้างความสยดสยองให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก